มาดู Facebook นะครับ เวลาที่เราไถฟีดนะครับ สังเกตนะครับ มันจะกระตุกปุ๊บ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  เดี๋ยวลองให้มันโหลดไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดู รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ลองดูนะ มันก็ยังกระตุกเห็นไหม แต่ถ้าเราเลื่อนดูช้าๆนะครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ แบบนี้ อันนี้ก็คือดูคลิปใน Facebook นะครับ ตอนนี้เปิดความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ใน Facebook นะครับ
แบตเหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าดูได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือแค่เวลาตอนที่เราเลื่อนฟีดเท่านั้นเอง มาดูในส่วนของ TikTok TikTok นะครับ ภาพจะดูแหลกมากเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ สำหรับเรื่องเสียงของ TikTok ก็ปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคลิปที่เป็นภาพนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดเสียงดูนะครับ เสียงไม่มีปัญหาเลยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ TikTok นะครับ มาดูในส่วนของ ไอ จี นะครับ สำหรับ ไอ จี ก็จะคล้ายกับ Facebook นะครับ ก็คือเวลาที่เราไถฟีด มันก็จะมีจังหวะที่กระตุกนะครับ อันนี้คือณเดชน์ปล่อยให้มันโหลดไปสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ลองมาไถดู มันก็คล้ายๆเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดหรือเลื่อนดูแบบช้าๆ แบบนี้ ก็ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับคลิปใน ไอ จี นะครับ ก็ถือว่ายังเล่นได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ส่วนถ้าใครจะเอามาโพสเป็นสตอรี่นะครับ ถ้าเราเลือกเอฟเฟกต์บางอันนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ก็จะมีบางอันนะครับ ที่มันไม่สามารถประมวลผลได้ก็คือมันจะค้างแบบนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ มาดูในส่วนของ YouTube นะครับ สำหรับ YouTube นะครับ เวลาเรากดเราต้องรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวดูความละเอียดนะครับ เปิดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ถ้าเปิดแบบนี้กระตุกยับนะครับ อ่า เดี๋ยวขยายให้ดูนะ ดูจังหวะมือนะครับ เห็นไหม ถ้าดูในเครื่องอื่นนะครับ ตรงนี้มันก็จะลื่น ดูมือก็จะเป็นคลื่นๆนะครับ จริงๆความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate มันสูงเกินไปสำหรับตัวเครื่องนะครับ เต็มที่เลยนะ ณเดให้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate มันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่เวลาที่เราดูจังหวะที่เรากดอะไรที่กดเกี่ยวกับหน้าจอแบบนี้ หรือเรากดอะไรที่เกี่ยวกับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ ภาพมันก็จะแหลก มันก็จะกระตุก มันจะกระตุกอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็มันจะลื่นตามปกติ ก็คือเวลาที่เราจะกดดูแรกๆก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วมันถึงจะลื่นนะ อ่ะเดี๋ยวรอดูคลิปอื่นนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันปุ๊บกระตุกกระตุกกระตุก
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼.
ถ้าเราดูไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะลื่น แต่ถ้าเราเนี่ยมีการแตะแบบนี้นะครับ แตะอะไรสักอย่าง แล้วดูใหม่มันก็จะอึกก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 ึกแป๊บหนึ่งมันถึงจะลื่น และนี่ก็คือ YouTube นะครับ ถ้าจะให้พูดถึงเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอที่จะเล่นได้บ้างอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลย แต่ถ้าเราจะเล่น เราต้องปรับทุกอย่างให้มันต่ำสุดแบบนี้เลยนะครับ มีอะไรให้ปิดก็ปิดให้หมดเลย ต้องเลือกต่ำสุด การเล่นถือว่าจะพอได้นะครับ ไม่ได้ว่าไหลลื่นอะไรนะครับ
Ally has been defeated.
ไม่ได้เป็นเฉพาะเกม อาร์ โอ วี เกมเดียวนะครับ ณเดชน์ได้ทดสอบ Free Fire พับ จี เหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถเล่นได้แต่ปรับให้มันต่ำสุด ถึงจะพอเล่นได้นะครับ สำหรับเกม Free Fire นะครับ เราก็สามารถตั้งให้ปรับแบบเต็มจอได้ ส่วนการเล่นแบบให้มันไหลลื่นของเกม Free Fire นะครับ เราต้องปรับต่ำสุดแบบนี้เลยนะครับ คือราบลื่นถึงจะพอเล่นได้ มาดูที่ในส่วนของเกม พับ จี กันต่อนะครับ สำหรับเกม พับ จี ต้องปรับแบบนี้เลยนะครับ ก็คือคุณภาพของภาพเป็นดีนะครับ แล้วก็ frame rate เป็นต่ำนะครับ ถึงจะพอเล่นได้นะครับ สำหรับคนที่อยากเอามาเล่นเกมนะครับ แต่ถามว่าเหมาะกับการเล่นเกมไหมต้องบอกตามตรงว่าเครื่องรุ่นนี้ไม่เหมาะกับการเล่นเกมเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เอามาเล่นเกมแต่เอามาใช้งานในส่วนอื่นก็น่าจะดีกว่านะแต่ถ้าเราหาโหลดเกมเบาๆอย่างพวกเกม สอง ดี หรือเกมที่เป็นแบบว่าเล่นง่ายๆไถวิ่งหลบซ้ายขวาอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นเกมที่เล่นง่ายๆแบบเกม Subway แบบนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับยังเล่นได้อยู่นะ ต้องเป็นเกมภาพประมาณ สอง ดี นะครับที่เป็นภาพที่ไม่ได้เป็นสามมิติอะไรมากก็ สามารถใช้งานได้สบายเลยนะครับ
มาพูดถึงข้อดีกันบ้างนะครับ ข้อดีอย่างแรกที่ณเดชอบเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราคุยสายโทรศัพท์ หรือคุยสายสนทนาโทรศัพท์เนี่ย เสียงที่เราพูดแล้วก็เสียงที่เราได้ยินนะครับ เสียงดังฟังชัด ชัดเจน จะมีเกี่ยวกับพวกระบบบันทึกเสียง เปิดลำโพงก็ได้นะครับ ข้อดีส่วนต่อมานะครับ ในส่วนของเรื่องจอภาพนะครับ รู้สึกว่าจอภาพที่ได้มา จอภาพจะค่อนข้างที่จะคมและสวยกว่าในเรทราคาเท่ากันนะครับต้องบอกว่าอันนี้ณเดชเทียบกับเรทราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ จอของ Samsung Galaxy M สอง รู้สึกสวยกว่านะ ถ้าพูดตามตรงนะ จอคม ไอคอนสวยนะครับ แล้วก็อย่างพวกฟอนต์พวกตัวหนังสือแบบนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดนะครับ สำหรับเรื่องตัวอักษรก็มีให้ปรับได้หลายขนาดนะครับ เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ขนาดเล็กสุดให้ดูนะครับ เวลาที่เราสัมผัสแล้วเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ดูนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องการทัชนะครับ Samsung Galaxy M สอง สามารถทัชได้สูงสุดก็คือ ห้า จุด ไม่สามารถทัช หก จุดได้ แต่การทัชรู้สึก มันทัชดีนะ ต้องแยกนะครับว่าทัชดี แต่เวลาที่เราทัชแล้วแอปทำงานหรือระบบทำงาน อันนั้นมันจะดีเลย์เพราะว่ามันช้าในส่วนของการประมวลผลนะครับ แต่สำหรับการทัช ณเดชว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับการทัช ในส่วนของลำโพงเสียงดังฟังชัดดูหนังฟังเพลง YouTube แบบนี้สบายนะครับ ลำโพงจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือลำโพงจากที่ตัวด้านล่างตรงนี้ ข้างบนไม่ใช่นะครับ ข้างบนจะเป็นในส่วนของลำโพงสนทนา เวลาเราดูหนังฟังเพลงผ่านแอปอะไร ในส่วนนี้จะไม่มีเสียงออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
แต่เวลาที่เราฟังเพลงนะครับ ณเดแนะนำว่าเปิดประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เพราะว่าถ้าเปิดสุดกว่านี้เหมือนเสียงลำโพงมันจะออกแตกหน่อยๆนะครับ จริงๆแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคละ เราไม่จำเป็นต้องเปิดดังสุดนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ ต้องบอกว่าในเรทราคา สองพัน กว่าบาท ไม่เกิน สามพัน น่าจะดีที่สุดในเรทราคานี้เลยนะครับ ในเรื่องของการให้สีนะครับ การถ่ายคมชัดนะครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อันนี้คือภาพที่ได้จากกล้องหน้าเลยนะครับ กล้องหน้าจะไม่มี Face Beauty นะครับ และตอนนี้เสียงที่ได้ยินนะครับ ก็คือเสียงจากไมค์ของตัวมือถือเลยนะครับ ตอนนี้ณเดชน์ก็ได้ทำการเดินไปถ่ายไปนะครับ ตอนนี้สลับมาที่กล้องหลังนะครับใช้ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาดูโฟกัสนะครับ ว่าโฟกัสเป็นยังไงบ้าง ก็จะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักตัวเนาะ มันจะวืดวืดแล้วค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวลองสลับมาที่กล้องหน้านะครับ ตอนนี้ณเดชน์ลองเอากล้องหน้ามาถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูโฟกัสนะครับ ได้ไหม กล้องหน้าจะเป็นแบบ fix focus นะครับ ก็คือมันจะไม่โฟกัสอัตโนมัติ มันจะมีระยะของมันอยู่นะ
ตอนนี้ยังอยู่กับกล้องหน้าอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองสลับมาที่กล้องหลังนะครับ ตอนนี้สลับมาที่กล้องหลังนะครับ สีของกล้องหลังภาพที่ได้ก็จะสดกว่ากล้องหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าความละเอียดเยอะกว่า แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานต่อเลยนะครับ มาดูในส่วนของ ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ ตัวนี้ Security Level จะเป็น แอล สาม นะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถดู Netflix นะครับ ที่ความละเอียดสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถดูแบบ เอช ดี ได้ มาดูในส่วนของ YouTube นะครับ สามารถเปิดได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate อัตราที่เหมาะสมที่สุดของเครื่องรุ่นนี้ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ เราสามารถขยายหน้าจอได้ ต้องบอกว่าจอภาพค่อนข้างที่จะสวยกว่าในเรทราคาเดียวกันมากเลยนะครับ จริงๆ ถ้าคนไม่ได้เน้นเล่นเกมนะ อ่า มาเน้นพวกดู YouTube แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปก็คือว่า ถ้าเรากำลังเพิ่งเปิดคลิป เราต้องรอมันกระตุกแป๊บนึงก่อน แล้วก็มันถึงจะไหลลื่นนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะ หลักๆคร่าวๆของการใช้งาน Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอเล่าอีกนิดนึง สมมุติว่าเราจำเป็นที่ต้องซื้อ Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง นะครับ นันเดย์อยากให้ลองตัดสินใจว่าเราสามารถเพิ่มงบอีกนิดนึงได้ไหม ถ้าเพิ่มได้นะครับ แนะนำเป็นรุ่น Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง นะครับ เอ ศูนย์ สอง จะต่างกับรุ่น เอ็ม ศูนย์ สอง อยู่ประมาณ สองร้อย บาท แต่เราจะได้แรมเพิ่มเป็น สาม กิกนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ตามราคาทั่วไป ไม่จำเป็นต้องหาซื้อเฉพาะช่องทางออนไลน์เหมือน Galaxy M ศูนย์ สอง นะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามกดตรงนี้นะครับ ติดตาม แล้วเลือกที่กระดิ่ง เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีข่าวสารหรือว่าเวลาที่ณเดลงคลิปใหม่ๆนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือน ตึ้ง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  ให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าตอนนี้มีคลิปใหม่แล้วนะครับ และถ้าชอบคลิปไหนอย่าลืมกดถูกใจให้ณเดด้วยนะครับ